เรากลุ่ม 8 จะมานำเสนอเรื่องบุคลิกภาพ ค่านิยม และทัศนคติค่ะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธัญบุญเบ้าทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนกพวงจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภากรสิมมา
ฮัลโหล คุณนุ่มนิ่มมาหาผู้จัดการที่ห้องหน่อยค่ะ
มีอะไรให้รับใช้คะรับใช้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็จะสั่งโครงการให้ไปทำนะคะ ให้พนักงานไปคิดโครงการมาว่าจะออกชื่อโครงการอะไร แล้วก็แนวทางแบบไหนนะคะ คุณเป็นหัวหน้าคุณต้องไปสั่งค่ะ แล้วก็ไปคิดชื่อเรื่องมาว่าจะเอาโครงการอะไรนะคะ
รับทราบค่ะ
ภายใน1 อาทิตย์นะคะ ให้รีบส่งงาน
รับทราบค่ะ
ค่ะ
ได้รับจากผู้จัดการมาว่าให้ไปเสนอโครงการแนวทางและโครงการมานำเสนอภายในอาทิตย์นี้
เธอเอางานไปทำให้เราหน่อย เรารีบเรามีธุระต่อ ได้สิ โอเค
ยังค่ะ ให้ส่งภายในอาทิตย์นี้นะ งั้นก็รีบทำให้เสร็จ
ค่ะ หัวหน้าคะมาส่งงานค่ะ
ทำงานเรียบร้อยดี มีคุณภาพที่ดีนะคะ เรียบร้อยดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it.